มาดูตลับลูกปืนกันต่อเลยนะคะ ตลับลูกปืน ตัวนี้เป็นของ NSK นะคะ NSK Japan นะคะ Number ลูกปืน สองแปดหกแปดศูนย์ อาร์ นะคะ ทับ สองแปดหกสองสอง อาร์ ก็คือว่า ลูกปืนตลับนี้นะคะ จะมี number อยู่สองเบอร์นะคะ ตลับปลอกนอกนะคะ แล้วก็ ตับในนะคะ จะตีคนละ number เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะคะ เราจะไม่แกะนะคะ เราจะไม่แกะ ลูกปืนออกมาจากซีลเขานะคะ number นะคะสองตัวนี้เป็นที่ปลอกนะคะ ปลอกนอกเนาะ สองแปดหกสองสองนะคะ สองแปดหกสองสองแล้วก็ที่ตับใน ตับในก็คือตัวในตรงนี้นะคะ แกนตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวดู สองแปดหก แปดศูนย์ค่ะ สองแปดหกแปดศูนย์ก็คือ number ที่ตีตัวแรกนะคะ ก็คือตีที่ตับในนะคะ number ที่สอง สองแปดหกสองสองก็คือ อ่าอ่า ปลอกนอกนะคะ ปลอกนอกของลูกปืนนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันค่ะ วัดวงในกันก่อน อยู่ที่ วงในของลูกปืนนะคะ อาจจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบห้าจุดห้ามิลนะคะ ห้าสิบห้าจุดห้ามิล แล้วก็ปลอกนอก ปลอกนอก อยู่ที่ เก้าสิบแปดมิลนะคะ ความหนาของปลอกนะคะ ความหนาของปลอกลูกปืนปลอกนอก อยู่ที่ ยี่สิบมิล แล้วก็ความหนาทั้งหมดของลูกปืนนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดมิลค่ะ